สวัสดีครับ ผมนายเอกพงศ์ ควิเศษ นักศึกษา พี เอ็ม อี สี่ อาร์ จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องยางรถยนต์ครับ ยางรถยนต์นะครับ ประวัติความมายางรถยนต์นั้น ยางรถยนต์ ได้มีต้นกำเนิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ครับ โดยนายชาลส์ กูดเยียร์ครับ เป็นผู้คิดค้นขึ้นมา ยางก็คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เมื่อรถเคลื่อนที่ น้ำหนักของยางคือรองรับน้ำหนักของตัวรถ โดยส่วนมากยางรถนั้นจะมีลักษณะสีดำทรงกลมรูตรงกลางคล้ายโดนัทนะครับ เป็นลักษณะวงแหวน และภายในจะบรรจุก๊าซไนโตรเจนเหลวหรืออากาศที่มีแรงดันสูง นะครับ โดยยางรถยนต์ นั้นครับจะมีวิทยาขออภัยครับ จะมีวิวัฒนาการมาจากล้อเกวียนหรือว่าล้อเหล็กของรถม้านะครับ ต่อมานะครับ โครงสร้างของยางรถยนต์ โครงสร้างของยางรถยนต์จะประกอบด้วยหน้ายาง ไหล่ยาง แก้มยาง โครงยาง ชั้นผ้าใบ และขอบยางนะครับ ก็จะมีตามตัวอย่างที่เราดูคร่าวๆเลยครับ นี่ครับลักษณะยางแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ ต่อมาครับ ตัวอักษรบนยาง บอกอะไรเรา มันหมายถึงอะไรครับ ก็ มาที่ตัวแรกครับ สองศูนย์ห้า ก็คือ ความกว้างของหน้ายางจะคิดเป็นมิลลิเมตรนะครับ ต่อมา หกสิบห้า คืออะไร ก็คือความหนาของแก้มยาง ของความกว้างของยางนะครับ โดยจะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า ต่อมาครับ R ชนิดของยางครับ ชนิดของยางก็คือเรเดียนครับ R สิบห้า คืออะไร สิบห้า ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางของกระทะล้อครับ หรือเราจะชอบเรียกกันว่าขอบ สิบห้า ขอบ สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด นี่ครับ มาจากตัวนี้นะครับเลข สิบห้า ต่อมานะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ คืออะไร เก้าสิบสี่ ก็คือ อัตราการรับน้ำหนักสูงสุดของ ยางครับ เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมครับ V คืออะไร V ก็คืออัตราความเร็วสูงสุดที่ยางรับได้ครับ แต่มันเป็นตัว V ใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่า มันทำความเร็วสูงสุดเนี่ยมันได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันเป็นภาษาอังกฤษเราไม่รู้กับ การ รับน้ำหนักสูงสุดของยางเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ไม่ใช่ว่า เก้าสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ เราต้องไปดูเทียบตารางนะครับ เรามาดูที่ตัวแรกนะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ คืออะไร นี่ครับ จะเป็นตารางเทียบนะครับ อัตราการบรรทุกสูงสุดของไอ้ยางรถยนต์นะครับ เมื่อกี้เป็นเลข เก้าสิบสี่ ครับ เราก็มาดูที่ตารางครับ เก้าสิบสี่ จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ นั่นคืออัตราการบรรทุกของยางตัวนี้ที่เคลมไว้นะครับ ครับเมื่อกี้ครับเรากลับมาดูที่หน้าเมื่อกี้ ตัว V ครับ จะบอกความเร็วสูงสุดของที่ยางรับได้นะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรามาเทียบตารางครับ V V ตรงไหน นี่อยู่ที่ตารางความเร็วยางรถยนต์นะครับ V ก็คือ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ยางตัวนี้เคลมไว้ ก็ สองร้อยสี่สิบคงไม่มีใครวิ่งขนาดนั้นนะครับ ถ้า ไม่เกินกฎหมายที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาครับวันเดือนปีที่ผลิตยางรถยนต์ครับ จะตอกที่แก้มยางนะครับ ตามภาพตัวอย่างนะครับจะมี สิบห้า และ สิบเก้า ครับ สิบห้า ก็คือสัปดาห์ที่ผลิต สิบเก้า ก็คือปี สองพันสิบเก้า ถ้าตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็น สองสิบสอง นะครับ เราจะเป็น สิบห้า สัปดาห์ สิบห้า ต่อมาประเภทของยางรถยนต์นะครับ ประเภทแรกที่เราจะ พูดถึงก็คือ Highway Terrain ครับ Highway Terrain เป็นยางรถยนต์ที่นิยมใช้มากที่สุดครับโดยยางรถยนต์ประเภทนี้จะมีดอกยางเล็กเรียบและละเอียดมีร่องยางเล็กสามารถรีดน้ำได้ดี เกาะถนนน้ำหนักเบา โครงสร้างไม่ซับซ้อนครับ ขับขี่ที่ความเร็วสูงได้แต่ไม่เหมาะกับการบรรทุกหนักขับลุยบนทางขรุขระลาดชัน เนื่องจากดอกยางที่มีขนาดเล็กเหมาะกับใช้งานในทางถนนเรียบทั่วไปหรือเหมาะใช้ในเมืองทั่วไปในเมืองหลวงครับ ไม่ขับลุยในพื้นที่ที่ขรุขระครับ แต่พื้นที่ที่ขรุขระเล็กน้อยขับได้นะครับแต่ขรุขระเยอะไม่แนะนำครับ ตัวยางประเภทนี้จะนิยมใส่ที่รถเก๋งครับ รถเก๋ง รถ ซี อาร์ วี ไอ้พวกนั้นครับ S เอ่อ เอส ยู วี ครับขอไปครับพวก เอส ยู วี ทรงนั้นนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น All Terrain All Terrain All Terrain เป็นยางที่นิยมใช้ในรถกระบะครับโดย ดอกยางจะมีขนาดใหญ่กว่า Highway Terrain นะครับ ร่องยางขนาดใหญ่หนา ร่องยางห่างเล็กน้อยเพื่อให้ มีผิวสัมผัสกับพื้นนะครับยึดเกาะถนนได้ดี แต่ก็สามารถขับบนทางขรุขระได้เช่น บนดินลูกรังดินธรรมชาติดินเลนหรือถนนที่เป็นบ่อได้นะครับแต่จะไม่สมบุกสมบันมากนะครับ ซึ่งยางประเภทนี้ถ้านำไปวิ่งบนทางเรียบจะมีเสียงดังกว่า Highway Terrain หรือตัวก่อนหน้านี้ที่เราพูดกันไปนะครับ เนื่องจากยางตัวนี้จะมีน้ำหนักมากโครงสร้างที่แข็งกว่าครับ นะครับ ก็คือ All Terrain ครับ จะนิยมใช้ในรถกระบะ กลางๆนะครับ ต่อมาครับ Mud Terrain Mud Terrain เป็นยางรถยนต์สำหรับสายลุยออฟโรด โดยตัวยางจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่า Highway Terrain และ All Terrain มีดอกยางขนาดใหญ่ร่องลึกครับห่างกันมาก ช่วยในการขับขี่บน ทางที่ขรุขระทางลาดชัน ดินโคลนมีหินเปียก หรือทางในสภาพ โหดๆไม่เหมาะกับการใช้บนถนนทั่วไปนะครับ เพราะว่ายางมีน้ำหนักมาก เวลาขับบนทางเรียบ หรือไอ้ ยางมะตอยพื้นยางมะตอยครับถนนยางมะตอยเราจะเกิดเสียงดัง และก็ยางตัวนี้นะจะไม่ค่อยเกาะถนนเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ เพราะดอกยางไม่สัมผัสกับพื้นที่มากพอ ยางประเภทนี้จึงเหมาะกับการออฟโรดขับลุยป่าขึ้นเขาขับท่องเที่ยวในป่าครับเพื่อธรรมชาติกับการลุยนะครับ จะไม่เหมาะกับ ใช้ในเมืองครับ ต่อมาครับวิธีการบำรุงรักษายางรถยนต์ครับ การบำรุงรักษา พื้นฐานครับที่เราควรตรวจตลอดก็คือหนึ่งครับหมั่นตรวจสอบความดันลมยางให้ดีครับ อย่างน้อยเดือนละครั้งหรือทุกครั้งก่อนออกเดินทางครับ สองใช้ลม <coughs> ขอไปครับใช้แรงดันลมตามที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ก็คือเราจะรู้ได้ไงว่ายางเราอ่ะ เติมได้เท่าไหร่เราต้องเติมที่เท่าไหร่ควรเติมเท่าไหร่ เราจะดูที่คู่มือรถนะครับ หรือ ไออยู่ในตัวรถจะมี ด้าน ด้านข้างของซอกคนขับครับ ตรงเปิดประตูเรามามันจะมี จะมีค่าเขียนให้ว่า กี่ พี เอส ไอ นะครับโดยแนะนำส่วนมากครับรถเก๋งจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กระบะจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าครับ หรือถ้ามีออกขอไปครับหรือถ้ามีการบรรทุก ก็จะมีการเติมลมยางเพิ่มเข้าไปครับแต่นี่คือสเปคที่โรงงานแนะนำโดยส่วนมากเราจะใช้กันอยู่ที่ ตามที่ว่าเมื่อกี้ครับ ต่อมาครับข้อสามห้ามบรรทุกเกินดัชนี น้ำหนักบรรทุกสูงสุดที่กำหนด ครับ ก็คือเราจะบรรทุก ไม่เกินครับเหมือนที่เราดูเมื่อกี้เราดูในตารางใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูนะครับเมื่อกี้ยางของเราบอกว่า แนะนำว่าบรรทุกได้เท่าไหร่ นี่นะครับ อ่าเก้าสิบสี่ใช่ไหมครับน้ำหนักสูงสุดของยางหนึ่งกิโลกรัมเรามาเทียบครับ เก้าสิบสี่ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมครับนี่คือยางของเราเคลมไว้นะครับ ก็คือบวกลบกัน สี่ล้อนั่นเองครับ หกร้อยเจ็ดสิบคูณสี่นี่แหละครับ คือน้ำหนักที่ ยางเราจะรับไหวนะครับ ต่อครับกลับมาที่สไลด์ต่อ ก็ต่อมาครับขับขี่ด้วยความเร็วที่เหมาะสม ในประเภทยางที่เรากล่าวมาข้างต้นนะครับ จะมีสามประเภทที่เราส่วนใหญ่ที่ใช้กันใน ชีวิตประจำวันในเมืองไทยส่วนมากนะครับ จะมีพวก ยางรถเก๋งยางกระบะยางออฟโรดนะครับเราพูดแบบง่ายๆกัน ยางรถเก๋งจะเป็นเหมาะสำหรับ รีดน้ำได้ดีขับความเร็วสูงจะไม่มีเสียงนะครับ ก็เขาเขียนว่าขับได้ความเร็วครับต่อมาก็ยางกระบะ ต้องใช้เหมาะสมด้วยยางกระบะส่วนมากนี่จะบรรทุกของนิดหน่อยและในเมืองได้นะครับจะมีเสียงดังแต่ไม่มากครับต่อมาก็ออฟโรด ออฟโรดนี่จะเหมาะกับการขับลุยป่าขึ้นเขาเที่ยวตามธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกใช้ ยางที่เหมาะสมกับตัวรถและการใช้งานของเรานะครับ ข้อต่อมาครับ หลีกเลี่ยงการขับขี่บนถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อครับอันนี้คือ พื้นฐานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ยางออฟโรดยางอะไรก็แล้วแต่ครับก็แนะนำว่าเราควรหลีกเลี่ยงนะครับ แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงเป็นหลุมเป็นบ่อเพื่อไม่ให้เกิด อุบัติเหตุนะครับไม่เกิดความเสียหายกับตัวยางหรืออย่างอื่นของรถเรานะครับ ควรหลีกเลี่ยง ข้อหกครับ หลีกเลี่ยงการหมุนล้อฟรีอย่างรุนแรงล้อฟรีคืออะไร ก็คือ ถ้าเป็นรถออโต้นะครับแบบ เราใส่ดีปุ๊บเราเหยียบเราเหยียบคันเร่งแบบเต็มเท้าไปเลยทำให้ล้อเราอ่ะฟรีคือการ ล้อเราเนี่ยจะไม่เกาะถนนครับจะเป็นการ burn นะครับ burn ยางจะมีควันออกเล็กน้อยอย่างนี้ครับควันจากยางคุณ ออกตัวฟรีนี่แหละครับบ้านเรา ก็ไม่แนะนำนะครับใช้รถในท้องถนนครับ อาจจะเกิดอันตรายแก่คนรอบข้างแล้วก็ตัวเราได้ครับ ก็เกี่ยวกับ ยางรถยนต์นะครับ ผมนายเอกพงศ์ก็พิเศษนะครับก็ ก็จบการ การสอนเกี่ยวกับยางรถยนต์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ